สวัสดีท่านผู้ชมครับ เราพบกันในเดือนกรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมและเดือนนี้นะครับท่านผู้ชมหารถสวยๆดีๆมาให้กับท่านผู้ชมนะครับพร้อมกับแคมเปญพิเศษดีๆกันเลยทีเดียวนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สองร้อยห้า แล้วนะครับมีรถสวยสุดอลังการ หก รุ่น หก คัน หก สไตล์ ให้ท่านผู้ชมเลือกกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนครับรถจัดหนักสูงสุด ห้าแสน บาทเลยนะครับท่านผู้ชมโอกาสเดียวในรอบปีนะครับที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไม่น้อยนะครับรถใหม่ราคาใหม่กว่า สองร้อย คันนะครับพร้อมส่วนลดจัดหนักจัดเต็มในราคาสุดคุ้มแห่งปีเลยนะครับห้ามพลาดนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด
ที่
กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับสามารถเข้าไปชมรถเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์
สาม
ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม นะครับเรามีรถสวยๆกว่า สองร้อย คันให้ท่านผู้ชมเลือกพลาดเด็ดขาดเลยนะครับและอัปเดตรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้เริ่มต้นที่สุดหล่อคันนี้เลยครับเริ่มต้นคันแรกกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับที่กลายเป็น
ห้าม
Luxury เอส ยู วี นะครับผสมผสานความคลาสสิกดั้งเดิมขอนำเสนอรุ่นนี้เลยนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่หนึ่ง Mercedes-Benz จี สี่ร้อย ดี เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทาด้านนะครับ Designo Platinum Magno นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดง Nappa Leather นะครับ Two Tone Black and Red นะครับและนี่คือรถ เอส ยู วี ตัวดั้งเดิมนะครับตัวคลาสสิกตัวเป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz อีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ผลิตรุ่นแรกมาจนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยรูปทรงกล่องแบบนี้นะครับยังคงไว้ซึ่งรูปทรงเดิมนะครับในตระกูล G-Class เลยทีเดียวความสวยงามของตัวรถนะครับสวยงามทั้งยนตกรรมความสวยงามภายนอกภายในเครื่องยนต์นะครับและรุ่นใหม่แบบนี้นะครับถูกปรับลุคนะครับให้มีความ luxury มากขึ้นโดยเฉพาะภายในเลยทีเดียวคันนี้มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์นะครับดีเซลหกสูบนะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ แรงม้ามาพร้อมการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนะครับและก็ยังสามารถปรับโหมดเพลาของตัวรถได้อีกนะครับคันนี้ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันโดดเด่นตั้งแต่ด้านหน้าเลยทีเดียวนะครับกันชนหน้าขนาดใหญ่นะครับที่ยื่นออกมาสวยงามเลยทีเดียวและกระจังหน้าสีดำพร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่นะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light ทรงกลมด้วยนะครับสวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมระบบ Multi Beam และไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านบนนะครับฝากระโปรงที่โดดเด่นมากๆนะครับเรามาดูด้านข้างของตัวรถนะครับเราจะเห็นถึงความใหญ่ของตัวรถนะครับตัวหลังคาสูงนะครับช่องกระจกบานใหญ่นะครับรวมถึงล้อขนาดใหญ่เลยทีเดียวคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ลายห้าก้านคู่ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับหูกระจกนะครับจะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำซาตินด้วยนะครับและตัวหลังคาเองก็เป็นสีดำนะครับตัดกับสีรถเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับมาจนถึงด้านท้ายของตัวรถนะครับโดดเด่นด้วยล้ออะไหล่นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับกับตัวชุดเก็บล้ออะไหล่สวยงามเลยทีเดียวไฟท้าย แอล อี ดี กันชนด้านหลังขนาดใหญ่ช่องเก็บสัมภาระก็ใส่ของได้เยอะเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับโดดเด่นด้วยการตัดเย็บเบาะนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสเปค ยู เค นะครับออปชันเนี่ยครบสวยงามเลยทีเดียว และตัวเบาะเองนะครับเป็นหนัง Nappa ตัดเย็บแบบพิเศษนะครับเดินด้วยด้ายสีแดง และตรงกลางของตัวที่นั่งนะครับจะเป็นหนังสีแดงตัดเย็บแบบ diamond cut รวมถึงแผงประตูด้านข้างด้วยนะครับที่เป็นสีแดงเนี่ยจะตัดเย็บแบบ diamond cut ด้วยนะครับและตัวหลังคาเองก็จะคลุมด้วยหนัง Alcantara นะครับเพิ่มความ luxury สวยงามหรูหราให้กับตัวรถเลยทีเดียวตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีเบาะร้อนเบาะเย็นด้วยนะครับได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยรุ่นใหม่นะครับเป็นตัว Multi Function มี Paddle Shift Gear นะครับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นตัวดิจิตอลนะครับหน้าจอคอนโซลกลางขนาดใหญ่มีโหมดฟังก์ชันการใช้งานเลือกได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับไฟ ambient light ก็ปรับเปลี่ยนสีได้นะครับมีการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ยู เอส บี มีระบบ เอฟ เอ็ม ซี มาให้ด้วยนะครับมี touch control อยู่ตรงกลางและคันนี้นะครับยังสามารถปรับโหมดเพลาของตัวรถได้ถึง สาม แบบนะครับมีโหมดการขับขี่มาให้เลือก สี่ โหมดนะครับจะมีโหมด Eco Comfort Sport และก็ Individual นะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับมีตัวปรับเบาะอุ่นทั้งด้านหลังด้วยนะครับและยังสามารถปรับแอร์นะครับแยกได้ สาม โซน ทรี Climate Control นะครับในส่วนของความปลอดภัยคันนี้ครบครันเลยทีเดียวมีทั้งตัวระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบขับตามคันหน้านะครับมีตัว Blind Spot นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสเปค ยู เค แบบนี้นะครับการตกแต่งสีออปชันเนี่ยถือว่าจัดเต็มเลยทีเดียวและคันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าวิ่งมานะครับน้อยมากๆเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคันนี้ลดไปถึง หกแสน เลยทีเดียวนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ เบนซ์ เอ็น เค ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ สิบล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เอส ยู วี อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ เป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับ ทรงจะเป็น mid-size ทรงสปอร์ตนะครับ สุดหล่อคันนี้ไปเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz จี แอล ซี สี่สิบสาม Coupe เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือรถ เอส ยู วี ขนาดกลางนะครับ รูปทรงสปอร์ตคูเป้มาพร้อมเครื่องยนต์จัดเต็มรหัส สี่สิบสาม นะครับ คันนี้เป็นตัว เอ เอ็ม จี นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่นะครับ สามพัน ซีซี หก สูบ เป็นเครื่อง เอ เอ็ม จี คาดแดงนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time และช่วงล่างเองก็จะเป็นตัว Air Suspension นะครับ สามารถปรับแบบสปอร์ตได้แบบนุ่มนวลได้เลยทีเดียวนะครับ ตัวชุดแต่งก็พิเศษอีกเช่นกันนะครับ มาพร้อมชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี สี่สิบสาม รอบคันนะครับ กระจังหน้าสุดเท่นะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ตัวทรงรถนะครับจะมีความใหญ่กำลังดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ได้ความสปอร์ตคูเป้มาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ มีระบบ Keyless Go Package มาให้ ไฟท้ายด้านหลังนะครับจะมีความสปอร์ตนะครับ จะเล็กกว่าตัวรุ่นปกตินะครับ มาพร้อม ducktail spoiler สัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี ชื่อรุ่น จี แอล ซี สี่สิบ สาม diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละสองนะครับ รุ่นนี้มีฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Hand Free Access ด้วยเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงได้ belt แดงด้วยนะครับ มาพร้อมพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction Paddle Shift เกียร์ครบเลยทีเดียวเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ได้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System หน้าจอคอนโซลกลางนะครับเลือกโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างครบครันเลยทีเดียว มีโหมด เอ เอ็ม จี โดยเฉพาะนะครับและยังสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง ห้า โหมดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus และก็โหมด Individual นะครับสามารถปรับโหมดช่วงล่างได้ด้วยนะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบาย ต้องบอกเลยนะครับว่ารหัส สี่สิบสาม นะครับในตระกูล จี แอล ซี Coupe แบบนี้นะครับตอนนี้ราคาดีมากๆ และคันนี้สภาพเนี่ยสวยงามจริงๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กับ แปดพัน กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคันนี้ราคาพิเศษ Mid Year Sale นะครับเหลือเพียงสองล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ยังคงเป็นรถยอดนิยมสำหรับผู้ใช้รถสายสปอร์ตเปิดประทุนมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่เปิดตัวออกมาจนถึงยุคปัจจุบันคันนี้เลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz เอส แอล ซี สามร้อย เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาวมุก Diamond White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับและนี่คือบอดี้ล่าสุดนะครับของรถสปอร์ตเปิดประทุน สอง ประตู สอง ที่นั่งสปอร์ต roadster จากค่าย Mercedes-Benz นะครับนั่นก็คือตัว เอส แอล ซี อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นั่นเองนะครับคันนี้เป็นตัวรุ่นล่าสุดและยังไม่มีรุ่นใหม่ออกมานะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารถพวกนี้นะครับจะเป็นรถ dream car นะครับรถในฝันของใครหลายๆคน และสำหรับผู้ใช้รถสปอร์ตเปิดประทุนต้องมีรุ่นนี้อยู่ใน collection car ท่านผู้ชมแน่นอนเลยนะครับคันนี้มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์นะครับเบนซินเทอร์โบสี่สูบ สองพัน ซีซีให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับรูปทรงรถมองจากทางด้านข้างเนี่ยนะครับจะเป็นรถไซส์เล็กนะครับด้านหน้าเนี่ยยาวเมื่อเทียบกับตัวช่วงรถนะครับสองประตู สอง ที่นั่งนะครับหลังคาแก้ว panoramic glass roof นะครับคันนี้ได้ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ diffuser ปลายท่อคู่ ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่สัมภาระได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมพอเปิดหลังคาออกมาข้างในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงสุดสปอร์ตเลยทีเดียวเมื่อนั่งลงรถคันนี้นะครับได้รับความรู้สึกสปอร์ตแบบจัดเต็มเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านท้ายตัดนะครับหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับมีนาฬิกา Analog Clock มาให้ด้วยคันนี้สามารถปรับโหมดนะครับฟังก์ชันตัวเบาะ Heating Seat ก็คือตัวเบาะอุ่นนั่นเองนะครับเกียร์จะอยู่คอนโซลกลางขนาดเล็กสุดสปอร์ตสวยงามเลยทีเดียวและคันนี้นะครับมี controller นะครับควบคุมหน้าจออยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับ trim ของชุดแต่งคันนี้นะครับก็ออกแบบมาได้สวยงามนะครับเหมาะกับตัวรถมากๆต้องบอกเลยนะครับว่ารถสปอร์ตแบบนี้นะครับรุ่นนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับของ Mercedes-Benz เลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอส แอล ซี สามร้อย คันนี้ราคาดีมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมา เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับสำหรับ เอส แอล ซี สามร้อย คันนี้นะครับท่านผู้ชมราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับราคาพิเศษนะครับ Mid Year Sale นะครับเหลือเพียงหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สำหรับลูกค้านะครับที่หารถนะครับที่ผสมผสานระหว่างรถซีดานกับรถคูเป้ได้อย่างลงตัวนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้โดนใจสุดๆเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับและนี่คือรถในตระกูลซีดานนะครับที่มีความคูเป้นะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรุ่น ซี แอล เอส เลยทีเดียวนะครับคันนี้จัดอยู่ใน segment ของรถ S-Class นะครับแต่ว่ามีความสปอร์ตแบบจัดเต็มเลยทีเดียวมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี นะครับ สี่ สูบให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด คันนี้เป็นตัว ซี แอล เอส สามร้อย ดี ตัวรุ่นสุดท้ายโฉมสุดท้ายล็อตสุดท้ายก่อนจะเป็น ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี นะครับ คันนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีสันโป่งนะครับตรงฝากระโปรงหน้านะครับ นอกจากตัวสันโป่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับยังมีออปชั่นภายในเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับ คันนี้มาพร้อมชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว หลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าระบบ Keyless Go Package และด้านข้างตัวรถ เราจะเห็น shape ของตัวรถนะครับ เห็นความสวยงามของตัวรถนะครับที่เป็นรถ สี่ ประตูกระจก frameless นะครับได้ตัวรูปทรงรถเนี่ยที่เป็นตัวคูเป้สวยงามมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวอีกหนึ่งรุ่นของ Mercedes-Benz เลยทีเดียวนะครับมาพร้อมไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมของ ซี แอล เอส นะครับ diffuser ปลายท่อคู่ฝาท้ายไฟฟ้า Hand Free Access ครบเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับสุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับมาพร้อมระบบปรับเบาะไฟฟ้านะครับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมออปชันเนี่ยยังจัดเต็มอยู่นะครับมีทั้งตัว Blind Spot นะครับมีระบบขับตามคันหน้านะครับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ และอย่างที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือตัวระบบ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับนั่นก็คือแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนในมือถือได้เลยนะครับ Mercedes Me Connect นั่นเองนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นตัวดิจิตอลปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ สาม รูปแบบนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางเป็นหน้าจอ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับมีฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับไม่ว่าจะเป็น Navigation นะครับ Media Radio นะครับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto นะครับมีช่อง ยู เอส บี มาให้ด้วยคอนโซลกลางก็สวยงามไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับมีไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ถึง หกสิบสี่ สีนะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Pilot Assist ที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบาย และต้องบอกอีกอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ ซี แอล เอส สามร้อย ดี รถสวยๆแบบนี้หายากมากๆมีคันนี้เข้ามาแล้วนะครับใครที่กำลังตามหาอยู่ต้องรีบเท่านั้นนะครับถึงจะได้เป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมาน้อยมากๆนะครับเป็นแค่ หมื่น กับ สองพัน กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคันนี้ราคาพิเศษ Mid Year Sale นะครับเหลือเพียง สองล้านหกแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ยังอยู่ในโหมด C-Class นะครับท่านผู้ชมรุ่นเดียวกับคันเมื่อกี้แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมาก่อนนะครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์ดีเซลทนทานใช้นานๆ ยาวๆ ได้ไม่จุกจิกเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ C-Class นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ก่อนที่จะไปเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์หก คันเมื่อกี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ได้รับความนิยมเลยทีเดียว มีรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะครับทำให้รุ่นนี้เนี่ยราคาลงมาและตอนนี้อยู่ในราคาเนี่ยที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล โอ เอ็ม หก ห้าสิบสี่ นะครับ สองพัน ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ชุดแต่ง Avantgarde สุดสปอร์ตรอบคันเลยทีเดียวนะครับ ได้ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ รูปทรงรถเนี่ยก็จะเป็นซาลูนซีดานนะครับ ขนาดจะไม่ได้ต่างกับตัวรุ่นใหม่เท่าไหร่เลยนะครับ กว้างใหญ่นั่งสบายเหมือนเดิมเช่นกันนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าด้วย เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะปรับไฟฟ้ามีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยเลือกโหมดฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างครบครันเลยทีเดียว รองรับการเชื่อมต่อ Navigation นะครับ Radio Media นะครับ ปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light นะครับ เลือกโหมดฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยได้อย่างครบครันเลย ในส่วนของโหมดการขับขี่เนี่ยมีทั้งโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus และก็โหมด Individual นะครับ ยังสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วย มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบาย และไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเลยนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับ Sun Protection Package นะครับ นั่นก็คือม่านหลังไฟฟ้ารวมถึงม่านข้างนะครับ สภาพคันนี้เนี่ยสวยงามเลยทีเดียว ที่สำคัญนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับว่าราคาเนี่ยพิเศษมากๆเลยนะครับ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี Avantgarde Facelift คันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่งมา สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาพิเศษ Mid Year Sale นะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายของสัปดาห์พร้อมเสิร์ฟ E-Class เน้นประหยัดพลังงานนะครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นตัว top option จัดเต็มในงบประมาณเพียงแค่ หนึ่ง ล้านกลางๆ เท่านั้นนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือ E-Class นะครับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม นะครับ รุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวและต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้นอกจากเน้นประหยัดพลังงานแล้วนะครับรถในตลาดตอนนี้ราคาดีมากๆเลยนะครับคันนี้เป็นตัว top option นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์นะครับเบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก แปดสิบแปด แรงม้านะครับเสียบชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ สามสิบ กิโลเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับคันนี้เป็นตัว top option ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันกระจังหน้าสุดสวยนะครับสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่เลยทีเดียวได้ไฟหน้านะครับ multi-beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว รูปทรงรถเนี่ยนะครับก็จะเป็นรถซีดาน สี่ ประตูซาลูนขนาดใหญ่ใหญ่กว่าตัว C-Class คันเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมกว้างนั่งสบายเลยทีเดียว มาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับระบบ Keyless Go Package ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ diffuser ปลายท่อคู่ ช่องเสียบชาร์จไฟนะครับจะอยู่ทางด้านหลังนะครับมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้า และก็ระบบ Hand Free Access ด้วย เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าการตกแต่ง E-Class รุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาได้สวยงามมากๆนะครับทั้งขอบคิ้วนะครับ trim นะครับไฟ Ambient Light เนี่ยนะครับสวยงามมากๆ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction นะครับหน้าจอ command ออนไลน์แบบ Wide Screen Cockpit ขนาดใหญ่ สิบ สองจุดสาม นิ้วนะครับ เลือกฟังก์ชันการใช้งานได้ครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นตัว Navigation Radio Media นะครับ การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ยู เอส บี ครบเลยทีเดียวนะครับ สามารถปรับโหมดฟังก์ชันแอร์ได้ สาม โซนนะครับ Three Climate Control นะครับ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Pilot Assist นะครับ มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกหลากหลาย เลือกโหมดขุมกำลังได้ สี่ โหมดด้วยกันนะครับ จะมีโหมด Hybrid นะครับ e-Save e-Mode แล้วก็โหมดชาร์จที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า E-Class รุ่นนี้นะครับราคาประหยัดนะครับ เน้นออปชั่นจัดเต็ม และที่สำคัญโดยเฉพาะคันนี้นะครับ รถสวยมากๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่น กับ ห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาพิเศษ Mid Year Sale นะครับเหลือเพียงหนึ่งล้านสี่แสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับท่านผู้ชมกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ ชอบคันไหนแบบไหนอย่าลืมนะครับ ต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค แบบด่วนๆเลยนะครับท่านผู้ชมทั้งหมดนี้นะครับรอให้ท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่เลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าทั้งหมดนี้ยังไม่โดนใจนะครับ เดินทางมาที่โชว์รูม Benz เอ็น เค ของเราได้เลยนะครับ มีรถสวยๆกว่า สองร้อย คันให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับ มาที่ Benz เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับ อี พี ที่ สองร้อยห้า แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า อี พี ที่ สองร้อยหก จะมีรถรุ่นไหน และเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ